ตัวนี้นะครับ ทุ่งป่ากกครับผม ฉีดด้วยน้ำหอมดาวนี่ ใส่ที่โล่งๆเลยครับ หมายปราบเซียนครับผม หมายปราบเซียน พรุ่งนี้จะได้ตัวหรือเปล่าติดตามนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ มาดูหมายปราบเซียนครับผม ทุ่งป่ากกครับ ดัก วันนั้นก็ตีหลุดตีหลุดครับผม ก็มามาลองซ้ำอีกวันหนึ่งครับอีกอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีผลงานหรือไม่ครับผม ไปร่วมลุ้นด้วยกันเลยว่าหมายปราบเซียนนี้จะมีตัวหรือไม่ครับผม ไปเลยครับ หมายปราบเซียนครับผม ทุ่งป่าสโนป่ากกครับ มีผลงานหรือไม่ ครับ จะมีผลงานหรือไม่ครับผม ร่วมลุ้นด้วยกันครับ นี่ครับ ดักไว้ไม่เยอะครับผม ยี่สิบกว่าอันครับ มีผลงานหรือไม่ ลุ้นด้วยกันครับ ดักยากครับหมายนี้ อันแรกก็ฟาวแล้วครับ เก็บก่อนครับผม นิ่งครับ จะมีผลงานไหม นิ่งครับผม โอเคครับเก็บก่อนครับผม ไม่ตีเลยครับนอนอ้าปาก <laughs> สงสัยจะปราบเซียนครับ <laughs> สี่ห้าอันแล้วครับไม่ติดเลยครับผม สงสัยจะปราบเซียนครับผม นิ่งครับ นิ่งครับ ปราบเซียนจริงๆครับ โอ้ย หนูมีหนูต้องวิ่งครับ แต่จะปราบเซียนจริงๆครับผม มีผลงานไหม นิ่งครับ นิ่งครับผม และแล้วก็มาครับผมปลากก ถ้ามีก็ตีครับ มาแล้วครับผม นั่งจังมองเลยครับผม โอ้โหใส ยอดครับ ใสสวยครับ นึกว่าจะโดนปราบเซียนแล้วครับผม ยังมีผลงานมาให้ชมครับผม ยังมีผลงานมาให้ชมครับ เก็บก่อนครับผม มาอีกแต้มครับผมมาอีกแต้มครับ นี่ครับยังไม่ตายครับ ยังไม่ตายครับผม โอเคครับผมจัดการแป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับเรียบร้อยครับ เก็บก่อนครับผม ได้มาสองแต้มแล้วครับหมายปราบเซียน หมายทุ่งหญ้าป่ากกครับหมายปราบเซียน ก็ยังมีแต้มครับก็ยังมีแต้มได้มาสองแต้มครับผม <laughs> ฝนตกครับเมื่อคืนเนาะ น้ำก็ท่วมกลับครับผม ก็ยังดีครับยังมีมาให้พี่น้องได้เห็นครับผม สองแต้มครับผมสองแต้ม โอเคครับ ไว้ติดตามกัน ตอนต่อไปครับผม ว่าผมจะไปที่ไหนครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับ อันนี้ต้องขอตัวลาก่อนครับผม สวัสดีครับ